หมอบีนะคะ แพทย์หญิงกุลวิภาภัสร์ จาตุรพิศานุกูลค่ะ เป็นแพทย์ด้านปลูกผม แล้วก็เป็นแพทย์ผู้บริหาร BLS Hair Center ค่ะ เรียนหมอก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ไปใช้ทุน ไปเรียนต่อเฉพาะทางด้านผิวหนัง ถึงตัดสินใจเรียนปลูกผมค่ะ ก็ใช้เวลายาวนานเหมือนกันค่ะ เพราะมันเป็นหลักสูตรของ ISHRS นะคะ ก็คือเป็นของสมาคมแพทย์ปลูกผมนานาชาติ ต้องไปสอบอเมริกันบอร์ดต่อด้วยนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะประมาณเกือบๆ14 ปีได้ค่ะ เราอยากทำหัตถการที่มันสร้างผลงานและอยู่กับเขาไปตลอดอะค่ะแล้วมันเป็นหัตถการฝีมือที่เราชอบด้วย แล้วก็เลยมองเรื่องการปลูกผม แต่พอได้ลองทำจริงๆอะเนี่ยคือสิ่งที่ใช่ มันทำแล้วมันเพลินมากเลยอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าพอทำแล้วเห็นผลลัพธ์อะคนไข้เขากลับมาด้วยความรู้สึกแบบประทับใจมากขอบคุณเรามากทำให้คนที่ไม่มั่นใจกลับมามั่นใจขึ้นนะคะ แล้วการทำครั้งเนี้ยครั้งเดียวอะเรียกว่าเห็นผลเลยโดยการเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยค่ะ มันเลยเป็นจุด turning point ว่าเราเอาและงานนี้ปลูกผมตอบโจทย์ทุกด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความชอบ ความถนัด มีประโยชน์เลี้ยงตัวเองได้ ทุกอย่างมันคืออิคิไกของเราเลย คนเป็นหมออะถ้าเราจะทำงานให้ยั่งยืน สิ่งที่ต้องยึดถือในใจเลยคือจรรยาบรรณสามารถ clear cut กับตัวเองได้เลยว่าเคสแต่ละเคสควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร โดยมองประโยชน์เขาเป็นหลักปัญหาเขาเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะหมอจะมองว่าหนึ่งเลยทำไงให้ผลลัพธ์ดี เราต้องรู้ก่อนว่าเขาต้องการอะไรนะคะ และอันที่สองคือเราต้องมาดูกระบวนการการปลูกผมทั้งหมดที่ต้องอิงตามมาตรฐานที่ควรจะเป็น เช่น เวลาเราปลูกผมเนี่ยค่ะกระบวนการต่างๆ ต้องเป็นแพทย์ดูแล เพราะว่ามันคือความปลอดภัยไปกับคนไข้ด้วย แล้วก็ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ปลอดภัยของหมอคือการที่ต้องทำให้ผมเขาเนี่ยยังปลอดภัยอยู่ในระยะยาวด้วยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องมี long term planning ค่ะ ที่เราต้องวางแผนตั้งแต่วันนี้ถึงอนาคตข้างหน้า ว่าถ้าเกิด 10 ปี 20 ปีอะจะทำยังไงให้เขายังมีผมและดูดีอยู่ค่ะ เพื่อความมั่นใจในอนาคตด้วยค่ะ ความสุขที่สุดคือตอนเห็นคนไข้กลับมาหาเราค่ะ และยิ้มเข้ามา เขากลับมาขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะคะ จริง ๆ วันนั้นเป็นวัน made my day ของหมอเลยนะคะ ก็คือทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันคุ้มค่านะ วันนี้ที่เราตั้งใจอ่ะมันจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตเลย